สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บันเทิงแน่นอนครับวันนี้
เอาจริงๆนะบันเทิงตั้งแต่ชุดแล้วเหี้ย
จริงๆปกติแล้วรายการอื่นๆเขาต้องขึ้นว่าโปรดใช้วิจารณญาณใช่ไหมอันนี้ควรจะขึ้นอีกแบบหนึ่ง
ว่า
ว่า
ห้ามค้าประเวณี
เฮ้ย
ผมเคยโทรหาอุ่นทีหนึ่ง
เออ
ครับ
เฮ้ยอุ่นโอ้พี่อาร์ตสวัสดีครับเอ้าอุ่นเป็นไรอ่ะทำไมเสียงเป็นแบบเนี้ย
เออ เออ
ไม่ค่อยสบายไปทำอะไรมาแลคตาซิดแลคตาซิดแลคตาซิดลงคอพี่
แต่ธีมวันนี้คือเป็นธีมช่วยเหลือนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วยช่วยเหลือน้องเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะพี่จำได้
อืม
ก็อยากจะบอกน้องสั้นๆเลยว่า
เออ
พี่ก็แอ่นสุดเอวแล้วหนู วันหลังมึงก็พกสน็อกเกิลมาด้วย
เอฟเฟกต์เสียงดังถ้ากดแรงจะดังถ้ากดจิ้มเฉยๆจะโอเคกว่า
จะโอเคกว่านี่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 
นี่ปกติเรากดแรงไหมครับคุณมารุตครับ
โอ้ โห
เบานะเบานะเมียดูนะนี่เมียดู
ปกติเรานั่งเงี้ยเราไม่เราไม่เคยนั่งติดกันขนาดนี้นะ
อ่า ใช่
มันต้องมีอะไรมาขั้น
มีขั้นนิดนึง
ช่วงนี้ทำไม่ค่อยได้กลัวไทม์ไลน์ ครับผมเออเวลาผู้ชายนั่งคุยกันมันก็มีไม่กี่เรื่องหรอกใช่ไหมถึงจะไม่มีอะไร
เออ เราก็ไปอ่านพันทิปมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อำๆกันแบบนี้
เอออำอำ เออ
เนาะ
มีคนบอกว่าอ๋อเขาไปอ่านกระทู้ในพันทิปอ๋อพี่อุ่นก็มึงเป็นคนโพสต์นะครับ
อ่านเลย เราจะเริ่มจากสามอล่อข่าว
อืม
เออ
ซึ่งจริงวันนี้ที่มาเนี่ยมีธีมด้วยนะเป็นธีมที่ชื่อว่าเรื่องลับๆล่อๆใช่ไหม
เรื่องแปลกๆที่เคยเจอตอนทำงาน
อ่า
มีไหมมึงมีไหมมีไหม
ผมทำงานส่วนใหญ่ผมเป็นเรื่องปกติ
เออ
ปกติไม่มีอะไรพลิกแพลงไม่มีอะไรที่ร้ายแรง
เออ
หัวข้อมันเรื่องอะไรนะ
ลับๆล่อๆ
ลับๆล่อๆเหรอ
ไม่ถ้าไม่ไหวก็บอกไม่มีอะไรเออก็ก็ตอบไปเลย
พยายามนึกอยู่ไงพยายามนึกอยู่
ในที่ทำงานกูไม่ไม่ไม่นะพวกเรากูว่าพวกเรากลัวเว้ยเรื่องที่ทำงานอ่ะมันใกล้ตัวไป
เออ
เออ
เออถ้าเราไปล่อที่อื่นเงี้ยโอเค แต่ถ้าเราล่อที่ทำงานเลยอ่ะไม่ได้เดี๋ยวเกม
แต่ก็มีเหมือนกันนี่คิดดีๆสิ
อืม
เอาอย่างนี้ ที่เนี่ยมึงมึงคือที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน
อ่ะที่ทำงาน
แต่ชั้นสามนี่ที่บ้านใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นที่ทำงานนะ
อ๋อใช่งานที่ทำงานเคย
เอ้าทำไมมึงรู้อ่ะ
ไอ้สัตว์ขึ้นไปด้วยกันดิ
ถ้าเป็นข่าวจริงน่ากลัวนะพี่ถ้าเล่าเป็นตลกก็ตลกแต่ถ้าเรื่องจริงไอ้เชี่ยโหหึงโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ากลัว นี่คือเหตุผลที่มึงยังไม่มีเมียปะ
ส่วนหนึ่งผมเป็นคนขี้หึงพี่ตอนที่ผมมีแฟนตอนนั้นอะจริง
จริงปะเนี่ย คนอย่างมึงนะเป็นคนขี้หึง
ผม
อืม
ผมรู้ตัวอย่างหนึ่งเลยว่าเหมาะสำหรับอยู่คนเดียวมากกว่า
มึงหึงเรื่องอะไร
ไปแอบคุยกับผู้ชายหรือเปล่าแล้วเราคิดไปเองอะพี่นึกออกป่ะเรา
คือมโนไปเอง
อามโนไปเองไปแอบเห็นนู่นไปแอบเห็นนี่มาแล้วก็เอามาเอามาประติดประต่อกันเอง
หึงหวงเกินเออ อ่า
จริงเหรอ
ใช่
หรือว่าเขารับไม่ได้กับช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ป่ะ
หรือว่ามึงมันหรือว่ามึงมันมึงมึงติดอ่างหรือเปล่าเพราะมึงมันเลยไม่โอเค
เออ
ติดอ่างนี่หมายถึงแบบว่าพูดติดติดขัดขัดอ่าอ่าอ่าอย่างเงี้ยเหรอ
เออพูดโอ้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 
อำอำกันนะพี่สองคนเขาแบบแต่งลงแต่งเรื่องกันจริงอะไรหรอก
ให้กูเล่าปะล่ะให้กูเล่าเรื่องจริงปะล่ะ
เบาๆหน่อยโอ๊ต ก็อุตส่าห์ไลน์ไปบอกแล้วเบาๆนะโอ๊ต
ครับผม มีคนบอกว่าพี่อูนเป็นคนดีครับดีแต่หึงครับ
บางทีก็ดีแต่หูดด้วยบางทีก็มี
โอ้โห
โอ้
คนที่บอกว่าพี่อาร์ตเมาเนี่ยผมผมเถียงตรงนี้เลยพี่อาร์ตไม่ได้เมาหน้าเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าเขาเมาหน้าเขาจะเปลี่ยนไป
เออ เออ
อ่า
ใช่
แววตาแววตาเขาจะเป็นแบบว่าแววตาเขาเป็นแบบนี้เลย
อ่ะยังไงยังไงแววตาแววตา ใช่ใช่เลย ใช่เลย
แบบนี้เลยพี่นึกออกไหมเออ
ใช่ไม่ไม่แบบ ไม่แบบนี้ไม่ไรเวลามันมองเนี่ยมันมองอย่างเงี้ยแล้วมันจะหันมาถามกูว่า
จริงๆ เออ ของของผมนะเวลาเมาอยู่กับผมนะ
เออ
แววตานี่เลยแต่จะพูดคำนี้คำเดียวเลย
เออ
จังหวะเนี้ยอยากลงไปดูดตัวเองมาก จริง จริง
เอาพูดถึงหนวดเคราพี่อาร์ต
อ่ะ
ครับ
ก็บอกว่าหนวดเคราของผู้ชายเนี่ย
อ่ะเอา เออ
จะมีความยาวที่ไวกว่าปกติถ้าหากไม่มีเซ็กมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
ถามนิดเดียว
เออ
รวม พูดได้ไหมเนี่ย พูดพูดได้
มึงมึงพูดไปแล้วมึงพูดไปแล้ว ถ้าถ้าคุณมีเซ็กเนี่ยผมว่าเสียแคลประมาณสามแคล
จริงเหรอ
อืม
เสร็จละ
เดี๋ยวก่อนนะ สามแคลไอ้คำว่าแคลนับเป็นทีเหรอแคลแคลแคล
อ๋อ อ๋อ
กูไม่ได้ด่ามึงเพราะกูเจ็ดแคล
เหี้ย เหี้ยเหี้ยมีคนบอกว่า
อุ้ยถ้าจากนั้นปราโมทปาทานเนี่ย
พันแคล
พันแคล
ไม่บอกแคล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  มีเปิดประตูมา
เออ
ไม่แคลอ่ะ
นี่ผมเมื่อกี้ผมเห็นรูปนี่ ขวาล่างนี่ที่ที่จอระบังขวาล่างนี่เหมือนไอ้เชษเลยเหมือนไอ้เชษเลย
เออจริงเออจริง
เหมือนไอ้เชษเลย
เออจริง
ไอเชษใครว่าอุ่น
ไอ้เชษคือน้องชายโอ๊ตปราโมทย์
เบาๆไอ้สัตว์
เขา
ไอ้เหี้ยเบาๆ
แต่ว่าประมาณขวาล่างนี่เลยไอ้เชษอ่ะ
เบาๆไอ้สัตว์เบาๆ
เออ
เห็นครั้งแรกเป็นไง
เห็นครั้งแรกตกใจ ครั้งแรก
เขาแม่งเอาใคร
เฮ้ยพูดถึงไอ้เชษแล้วคิดคิดถึงมันนะพี่
แหมมึงต้องคิดถึงหรอกเวลามึงมองมันก็มึงก็ท้อ
สายแรกสวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อจัสมินค่ะ
ว้าว
จัสมิน
จัสมินกี่ขวบแล้วครับน่ารักจังเลยครับ
อายุยี่สิบค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคือคำถามมึงแม่ง basic กับสัตว์แต่เชี่ยกูฟังแล้วคนคุกคามเลยอะ
หรอ
เออวันนี้มีเรื่องอะไรเล่าให้พวกพี่ฟังหน่อยมาสิ
เรื่องเงินเงินเงินทองทองค่ะ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะ
เดือดร้อนเหรอลูกได้นะพวกพี่
ไม่ได้เดือดร้อนค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเคโอเค
เพื่อนพี่วู่วามไปหน่อยโทษที
เอาโทษโทษทีโทษโทษโทษทีโทษทีโทษทีเฮียออกตัวแรงไปหน่อย
เมื่อตอนต้นปีปีที่แล้วอะค่ะ ก็มีคนคุยอยู่คนหนึ่งค่ะ พอหลังจากนั้นสองเดือนเนี่ยเขาก็เริ่มมีปัญหาค่ะ ด้วยความที่แม่เขาคงจะอยากให้เขากลับบ้านนะคะ
อืม
ก็เลยแบบไม่ให้เงิน แล้วเขาก็มาบอกเราว่าเออไม่มีเงินกินข้าวเลย
อื
เราก็อ่ะ
ม
เอาละเอาละไง
อืม
แล้วเขายืมเยอะไหมครับเขายืมเยอะไหม
เราก็ด้วยความที่ ประมาณแปดพันด้วยความที่แบบเออเห็นเขาลำบากก็เลยแบบเออโอเคก็เ
ครับ
ช่วยเหลือกัน
ออเดี๋ยวสิ้นเดือนก็ได้คืนเราก็ไม่
อืม
ครับ
ได้คิดอะไรไงคะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าเออมัน
อือฮึ
เนี่ยป้ามันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหนูหนูก็มานั่งคิดว่าเออทำไมทำไม อายุแค่สิบแปดสิบเก้าแต่เราต้องมานั่งเครียดว่าเราจะไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องมานั่งเครียดใช่ไหมคะ
มึงมึง
แล้ว
มึงอินมากอ่ะมึงอินแบบมึงกูนะกูหันไปหามึงอ่ะมึงนั่งอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจน้อง
พี่มีคติประจำใจอย่างหนึ่งเวลาเพื่อนยืมเงินหรือคนมายืมเงินอ่ะสมมติคนยืมหมื่นหนึ่งกูจะบอกว่าไม่มีกูมีพันเดียวแต่กูให้เลยนะไม่ต้องคืน
อ่า
อืม
จบเลยให้ไปเลยพันหนึ่งแล้วก็ตัดไปเลย
อ๋อจริงเหรอ
เท่ากับมันให้สิบเปอร์เซ็นต์ยืมสักล้านได้ไหมตอนนี้
กำลัง
มีคนบอกว่ายอดฟอร์ขึ้นเร็วจัดพี่
เออ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยอดฟอร์เท่าไหร่ละ พันสองอ่ะจากแปดร้อยขึ้นพันสองอ่ะนะ
พันสองอ่ะ โหมันขึ้นไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเออเออสุดยอดสุดยอด
ขายของเลยลูกมาขายของเลยเออ
ไป
ไลฟ์ขายเสื้อเลยไลฟ์ขายเสื้อเลยเออพี่ว่าแปดพันวันเดียวได้
ขายเสื้อเลยขายเสื้อเลย
เออ
เออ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 ถ้ามีชื่ออูเนอร์ไดเรกไปบล็อกนะลูกนะบล็อกนะ บล็อกนะไอตัวนี้มันหลอกนะตัวนี้มันหลอก
เฮ้ยพันสามแล้วพันสาม
โอ้ยไวมากไวมาก
สามแล้ว
ขึ้นห้าร้อยเลยเหรอ
มีคนบอกว่าพี่ครับเดี๋ยวหมื่นแน่นอนคืนนี้ครับ
ขึ้นเห็นเห็นน่ะ
เนี่ยเนี่ย
ขึ้นทุกวีอ่ะขึ้นทุกวี
ก็คือ refresh โอ้โห refresh ทีขึ้นตลอด
โอเคโชคดีนะลูกนะ
bye bye
เป็นกำลังใจให้ครับน้องมินครับไอ้นี่
ขอบคุณค่ะ
รัก
ท่าทางจะไม่ได้มีเซ็กนาน
หนวดยาวเหรอ
หนวดเฟิ้มเลย
โปรแกรมมีคนถามว่าโยนของลงน้ำไปยังลูก มีคนถามว่าไปโกงเขาทำไมแปดพันน่ะโปรแกรม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอีกคนนึง
คนละคนคนละคน
อันนั้นอีกคนนึง
คนละคน
ไอ้เหี้ยโทษที
ผมอะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง เวลาจะไปจีบใครอย่างตอนอายุสิบแปดเนี่ยผมไปชอบอาจารย์นักฝึกสอนอยู่
อืม
แล้วพอผมชอบเสร็จเนี่ยผมไม่มั่นใจตัวเอง ผมก็เลยชอบ challenge หรือบนกับตัวเองอย่างเงี้ยอ่าอย่างล่าสุดเนี่ยผมจีบคนคนนี้เนี่ยผม challenge ว่าผมจะไม่ เลย
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ่า
สุดยอดไอ้โปรแกรมไอ้ชิบหาย
เรื่องนี้แม่งแม่งแปลกเว้ยมีเพื่อนพี่คนหนึ่ง
เออ เออ
บอกว่าจีบใครก็ไม่เคยติดเลยสมมุติว่าไปช่วยตัวเองกับรูปเขาอ่ะจะไม่ติดก็เลยใช้วิธีว่าจีบแบบไม่ช่วยตัวเองก่อนอ่ะ
เออ
อ๋อถือเคสถือเคสถือเคส
ถือเคส
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงจีบเขามึงก็ไม่ควรเอารูปเขามาชอไอ้เหี้ย
เออ
จะด้วยเหตุผลเหี้ยอะไรก็ตามมึงไม่ควรเอารูปเขามาวางแล้วก็ชอไอ้สัตว์
กูพยายามเข้าข้างไอ้โปรแกรมอยู่ว่าเออมันมันมีมันมี
ไอ้เหี้ย ทุกวันไอ้เหี้ยชีวิตนี่กูไม่เคยจีบใครแล้วกูรู้ โอ้โหชอหน่อยไอ้สัตว์ไม่ควรเหี้ย
แต่แต่ผมเคยกับเพื่อนคนที่ชอบนะครับ
เออ
อะยังไงเล่าสิ
ก็คือแบบว่าความผมความผมรู้สึกผิดกับเขาไงผมไม่ไปทำกับเพื่อนเขาแทนก็เลยไม่ต้องรู้สึกผิดครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะสมมุติว่ามึง
มึงชักคนรอบข้างเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะมึงชักแบบระบบนิเวศเงี้ยเหรอ คือแบบอ๋อชอบปลาอ๋อเดี๋ยวจีบปลาไม่ติดอ่ะกูชอกับเต่าก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไอโปรแกรมถ้ามึงรู้
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
ถ้าถ้ามึงรู้สึกผิดนะเว้ยมึงไปสารภาพกับเพื่อนมึงเลย
เออ
เฟิร์นเฟิร์นเราขอโทษนะเมื่อคืนเราใส่เธออะ
อ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ได้
ชอใช้คำว่าชอดีกว่า
ชอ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 
เออ
เออโปรแกรมเล่าดิ
อ่ะคำถามที่อยากคำถามที่อยากถามพวกพี่คืออะไรวะอ่ะลองดู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ของพี่มีเฟซจัสมินไหมครับผมอยากได้ครับ
อะไรนะ อะไรนะอะไรนะ
ไหนกล้องไหนกล้องไหนสัตว์ไอ้เหี้ย
ให้ช่วยตัวเองหกเดือนเพื่อให้จีบผู้หญิงติดนะคะ
อ๋อเหรอ
หกเดือนเหรอ
แล้วก็เลยจีบติดก็เลยก็เลยมาเล่าให้ฟัง
อ๋อเห
อ๋อ
หกหกเดือนเหรอโปรแกรม
รอ
ใช่ครับก็คือเดือนก็ก็คือเดือนแรกอะยังฝึกความอดทนได้เดือนที่สองเริ่มแบบผมเริ่มตาลายอะ
เริ่มตาลายแล้ว
เริ่มไม่ได้อะ
มึงไม่ได้เลิกบุหรี่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เริ่มตาไอ้เหี้ย
จริงในเดือนที่ห้าเนี่ยผมเริ่มซึมซึมนะผมเริ่มแบบทำทำไมวะผมเริ่มร้องไห้นะ ผมเริ่มร้องไห้กับตัวเองนะเฮ้ยกูทำทำไมเนี่ย
เออเหี้ยเออ
แต่
นี่มันนี่มันปัญหาอะไรวะเนี่ย
แต่มันทำให้วินาทีแรกอะที่ได้เป็นแฟนกันนะผมรู้สึกดีใจไง
ได้เล่าให้เขาฟังป่าวะเรื่องเนี้ย
อ๋อ เออ
ไม่ได้พูดให้เขาฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไงฮะ
เออ
อืม
แต่มึงเลือกที่โทรมามาเล่าตรงนี้นะ
เหี้ยคนดูไม่กี่หมื่นหรอกสองหมื่นสามหมื่นเองไอ้โปรแกรมไอ้เวนเอ้ย
เออ
แล้วผมก็ชอบพี่อาร์ตมากด้วยเห็นคนแบบว่านู่นนี่แต่จริงๆแล้วความสุขของผมก็เป็นพี่อาร์ตด้วยนะตอนดูคอนเทนต์ในต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เวลามีอารมณ์ก็เปิดรูปพี่อาร์ตใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงอย่าบอกนะว่ามึงชอบพี่อาร์ตแต่มึงชักใส่เพื่อนเขาคือกูอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อน้องจัสมินยังอยู่ยังฟังเราอยู่ด้วย
จันมินยังอยู่จันมินจันมินมีอะไรคุยกับไอ้โปรแกรมไหม
อย่าไปคุยลูกอย่าไปคุย
เอาไม่ต้องไปคุยโอเค
เอาคนอื่นดีกว่า
ลูกอย่าไปคุย
bye bye เลย bye bye เลยไปเลย
จัสมินอย่าสบตามัน
อย่าไปสบตามันอย่ามองมัน
อย่าสบตามัน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันคุกคาม
เอาอะไรมาบังเอาอะไรมาบังจอไว้เอาอะไรมาบังจอไว้เดี๋ยวมันจำเดี๋ยวมัน
ไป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 
เดี๋ยวมันแคปหน้าจอเดี๋ยวมันแคปหน้าจอ
bye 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 ไปไปปิดเลยปิดเลยปิดเลย bye bye เจอกันทุกคนเออ
ไอ้นี่เดี๋ยวมันแคปหน้าจอเดี๋ยวมันแคปหน้าจอ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยคนสนุกเลย
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ยเสือ
ไอเสือ
เฮ้ยเสือ
พี่โอ๊ตครับขอบคุณครับมีได้ละ
อ่านี่บริษัทส่งดอกไม้
อ๋อ
โจก็ขอบคุณครับพี่
ไป
เฮ้ยเสือข้างซ้ายนี่ใครคุณแม่เหรอ
พ่อครับพ่อ
เฮ้ยพ่อฝากสวัสดีพ่อด้วยฝากสวัสดี
เอาคุณพ่อคุณพ่อสวัสดี
สวัสดีคุณพ่อด้วยนะครับสวัสดีคุณพ่อด้วยนะ
พ่อด้วยฝากสวัสดีพ่อด้วย
พ่อครับ
ครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ เสือตอนนี้โปรแกรมชอมึงใหญ่เลยตอนนี้
เนี่ยนะผมจะผมกำลังจะปรึกษาพี่เลยพี่มือผมใส่น้ำเกลืออยู่ผมจะชอยังไงดี
มึงไม่ได้ถามกูมึงถามพ่ออยู่ข้างๆไอ้เสือ ไอ้ชิบหาย
เดี๋ยว ไอเสือรับรองถ้ามึงหายดีนะบอสมึงไม่ปล่อยให้มึงชอหรอก
โอเคโอเคครับพี่
เชื่อกู
เบาๆเบาๆเบาๆ
เชื่อกู ไอหนึ่งไอซีไอแชมป์เนี่ยทั้ง
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงอย่าไปลากมารวมกัน
เออ
แป๊บนึงครับพยาบาลมา
โอ้ยเขาเขาคุยเขาคุยพยาบาลคุยพยาบาลคุย
เฮ้ยพยาบาลสวยป่ะสวยป่ะสวยป่ะพยาบาลคุยนี่พยาบาล
โอ้ย
คุยพยาบาลหน่อยคุยพยาบาล
คุยนี่สวยสวย
โอ้ย
สวัสดีครับ
คุยพยาบาลพยาบาลสวัสดี
สวัสดี
พยาบาลสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
พยาบาลครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ชื่อคุณนิกค่ะ
ฝากดูแลน้องเสือด้วยนะครับ ต้องเช็ดตัวไหมครับคุณพยาบาลต้องเช็ดตัวไหมครับ
ดูดูดีๆด้วยพ่อไอเสือถ่ายรูปเป็นหลักฐานแล้ว
อ๋อไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
คุณพ่อถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายคลิปพยาบาลตอนนี้ฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ครับครับ
พอแล้วพอแล้วเฮียพอแล้ว เสื้อพี่อูนเหมาะกับขนาดพี่อูนเลยครับครับผม
เด็กจมน้ำเด็กจม
สามคนเหงื่อแตกแอร์เสีย
เฮ้ยเด็กจมน้ำไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจกูเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ครับผม
ไอ้เหี้ยแล้วเล็กซะด้วยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบา